มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า คุณแม่ล้มป่วยพอนึกถึงความหลังที่ไม่ดีจะทำอย่างไรให้ท่านปล่อยวางได้บ้างคะ จริงๆคืออย่าไปนึกนะตรงที่สุดเลยคุณโยมดีที่สุดแต่พูดแล้วบางทียังทำไม่ได้จะบอกไม่ให้นึกมันจะกลับไปนึกอยู่เรื่อยเพราะเป็นความหลังที่ฝังใจ ดังนั้นต้องให้ใจเนี่ยมีที่เกาะ อยู่ๆให้นั่งสมาธิบางทียังฟุ้งซ่านเราใช้การสวดมนต์ช่วย พอสวดมนต์ใจจะมาเกาะกับเสียงสวดมนต์แทน จะไปนึกฟุ้งซ่านเรื่องอื่นจะไปนึกความหลังก็จะเบาลงไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยให้ดีเลยคือมาสวดมนต์ธรรมจักรกับปวัตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจบหนึ่งก็ประมาณ17นาทีใจก็จะเกาะเกี่ยวกับพระรัตนตรัยเกาะเกี่ยวกับบุญกุศล แล้วความคิดฟุ้งซ่านไปเกาะความหลังก็จะเบาลงเบาลงแล้วใจก็จะโปร่งสบายสุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้น ท่านอยู่บ้านยังสวดไม่ได้เอาเทปไปเปิดให้ท่านฟังหาหนังสือตัวโตๆให้ท่านท่านจะได้ดูสบายๆนะแล้วค่อยๆคลอไปด้วย หลายๆรอบเข้าไม่กี่วันเดี๋ยวก็จะสวดได้สวดได้ก็หลับตาแล้วก็สวดไปกับเทปพร้อมๆกันเนี่ยก็จะดีมากๆเลยขอให้หายแข็งแรงเร็วๆนะเจริญพร